สู้ๆเด้อ
เด้อผู้บ่าว
เออ <laughs> อยากมีบ่ อยากมีรถหรือว่าอยากมีคนขับแบบนี้ เดี๋ยวข้อยพาไปเบิ่งเฮือนยายข้อย ตอนข้อยอยู่ตอนน้อยๆ ได้อยู่บ่ นี่แหละ
บ้านร้างเราเคยอยู่
ตอนน้อยๆ มันบ่มีเด้ต้นนี้เด้
โอ้ มันหากะใหญ่
แม่น ประมาณยายข้อยลาวเสียแล้วก็บ่มีไผอยู่ดูแล ก็เลยแบบเป็นฮ้างนี่ เป็นบ้านแบบฮ้างเก่าๆ แล้วมันสิมีเฮือนครัวอยู่นี่เด้ คือทางบ้านเจ้าเลยเด้ เฮือนยายข้อย
มาทางนี้เดี๋ยวเนาะ
แม่นเลย
แฟดออกไปทางบน
แม่น นี่เขาเจ้าเฮ็ดแบบบ้านเก่าคือบ้านเจ้า เบิ่งสาวยู เขาเจ้าบ่ได้สอดตะปูเด้นี่ นี่เขาเจ้าผ่าสอดเอา สอดเอาเลย เห็นบ่
แล้วก็เอาไม้หนีบ
คือกันเลย เพราะบ่อยากพาเจ้าขึ้น เพราะว่ามันสุด ข้อยเคยขาสอดเทื่อหนึ่งเลย
ตกลง
แม่นนะ ข้างบนนะ
มาดามบ่ได้มาถ่ายบ่แบบนี้
จักแหละ เราบ่ลักบ่จักแหละกาย อ่ะ พุ่นเล้าเข้า อ่ะ พุ่นเล้าเข้าทางหลัง
อ่างเก็บน้ำ
แม่น
โอ้ ต้น
เขาเฮ็ดหลังๆ
ไม้ก็ใหญ่บ่
แม่น ตอนข้อยน้อยๆ บ่มีได๋
สัตว์ขึ้นไว
ข้อยอยู่นี่ประมาณฮอด ประมาณ 10 ปี อายุประมาณ 9 ปี 10 ปีนี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดอะ แล้วก็ย้ายไปอีกบ้านหนึ่ง บ้านพ่อ อันนี้บ้านแม่เนี่ย แม่ข้อยอยู่บ้านหมู่บ้านอันนี้ หม่องนี่แหละเป็นครัวนี่ หม่องนี่ เออ เห็นบ่ เสาครัว สุดเบิดแล้ว พังหมดแล้ว ยายข้อยลาวเสีย ตะกี้ผัดพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นเด้ ข้อยก็อยู่นำยายเลย หลายคนเต็มเลย มาแล้วก็คิดฮอด
แสดงว่าแถวนี้หมู่บ้านที่เจ้ามีก็มีแต่แบบนี้เนาะ เถียงกันตอนนั้น
แม่น แบบนี้เลยเด้ แล้วเดี๋ยวนี้มัน
เดี๋ยวก็แถวบ้านนอกก็มันเกี่ยวห้างมาเลย
แม่น บัดนี้มัน ถ้าคนที่เขาอยู่เขาก็เฮ็ดแบบสมัยใหม่หมดแล้ว แต่ถ้าแบบเก่าแบบนี้ก็คือแบบบ่มีคนอยู่เด้ ก็บ่มีคนบูรณะเด้ เพราะว่าลูกหลานก็ไปอยู่หม่องอื่นไปแล้ว ลูกหลานก็ได้ ไปอยู่หม่องที่แบบ
มีแต่ปะ
หม่องไผหม่องมัน
เล้าข้าว โอ่งอันนี้ข้อยเห็นมาแถวบ้านที่เจ้า ข้อยเห็นแถวแคมทาง
ใช่
โอ่งใหญ่นะ
อ๋อ สมัยตะกี้เขาเจ้าใช้โอ่งแนวนี้ได้เก็บน้ำได้
เขาใส่อันถังเนาะ
แม่น
ถังยาง
แม่น มันหนักเด้ มันเป็นปูน
เมืองหนองบกเขาเฮ็ดขาย เขามาเลาะส่งขายโอ่ง
อ๋อ
มาขายแถวบ้าน
นี่แหละ บ้านยายข้อย อ่ะ พาหมู่มาเบิ่งนะครับ พาเพิ่นมาเบิ่งว่าบ้านแบบโบราณคือลาวอ่ะ ฝั่งไทยก็มี เพราะว่ามันคล้ายๆกัน เชื้อชาติคล้ายๆกันนะครับ เพิ่นก็ให้เพิ่นมาเห็นนะครับ ให้คนลาวเพิ่นมาเห็นเนาะ เพราะว่าเพิ่นคิดว่าบ้านเมืองเราแบบนี้ แต่ก่อนแต่เก่ามันเป็นแบบไหน มันก็ยังพอมีหลักฐานให้ดูให้เห็นนะครับ ว่าบ้านเมืองแบบเก่าๆบ้านเราเนี่ยมันก็แบบนี้ก็มี แต่ก่อนหลังคาตอนข้อยน้อยๆข้อยจื่อแบบเขาเจ้าเพิ่งเปลี่ยนเป็นสังกะสีนะ เป็นไม้ แม่น เป็นไม้เลย แม่น นี่ก็เป็นแป้นนี่ นี่หม่องเล้าข้าวนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสังกะสี แม่น แบบโบราณแท้ๆเลยได้บ้านนี่แบบแท้เลยนะ ตั้งแต่โบราณโบราณเลยแหละ
ก็ประมาณ 70
หึ
10 กว่าพุ่นจ้ะ
แม่น
เนาะพี่
เพราะว่ายายข้อยเราตอนเราเสียก็อายุ 70 กว่าได้ เราอยู่ตั้งแต่ก่อนเราเป็นสาวเป็นหยังอีกเด้
มาเป็นมันไลฟ์ใส่เดี๋ยวนี้ก็ 70 กว่าปีแล้ว
แม่น ตอนเราเสียไป 70 นี่เสียแล้วเสียเกือบ 20 ปีเลยเด้ จะเบิ่งเอานะต้นอันนั้นจนบักใหญ่ โอ้ ใจเย็นใจเย็น <laughs> เห็นบ่ต้นสำสานะจนกวมเบิดแล้วเห็นบ่ ขนาดงัวยังหลงรักเนาะเธอเนาะ ดูดิงัวไปหาน้องเพชรแล้ว
แล่นไปใส่ก็โดยเฉพาะเนาะคือ
มันบ่มีสีแดงนะ มันคือหา โอ้ ปากแดง ปากแดง <laughs> น้องเพชรปากแดง <laughs> เออ
ตัวใหญ่ๆนี่เพียงคอเลยนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันใหญ่ได้รุ่นนี้ ครวมหัวได้รุ่นนี้ ลูกมันได้นี่นะ ไป ก็พาแวะมาดูก่อน ที่จะเดินทางกลับ ขึ้นบ่
อย่าได้ อย่าได้ ขึ้นไปแล้ว
<laughs> กองเชียร์ก็มี มา มา
อย่า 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 มาสังเกตพื้นไม้สิ
นี่ เออ ขึ้นมาระวังเด้อลูกพี่ เอา เอา นี่ครับ
ลองไขตู้ดู
เจ้า เออ เข้าทางนั้นได้อยู่ เพราะว่าทางนี้เขาเป็นหัวเฮือนก็จะบ่ให้เข้า คันบ่แม่นลูกหลาน เบิ่งทางนั้นได้อยู่ ไปตกเด้อคุณนายเด้
มีอุพร้อมนะ
นี่เลย อันนี้โซ่ได้เจ้าเอ้ย พิธี
สวัสดีค่ะ โซ่คือกันค่ะ
<laughs> รออ้อรออ้อยายวะนะ
รอรอเด้อยายเด้อ
เออ
ที่เปิดออกให้เลยยาย
เออ เออ
ที่เปิดออกมาอีก
เออ
ที่เลินั่นแหละพี่เอกคนไหนคุณยาย
เออ เอามาเล่น มาเล่นนำ พามาเยี่ยมยาย
มีปลอกหมอนอยู่ด้วย
มีเครื่องเพิ่นก็ลูกหลานเนาะ เคยอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้มันคือเว้าแหละ
มีถ้วย มีให้
ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไป
ปิดตู้ให้ก่อนเด้อยาย
ไป
มาพังบ้านยายแล้วหนึ่ง
เออ เออ
ไขประตูบ้านยายอัดฟันนะ
เออ แม่ ตอนยายอัดมันเจ็บค่ะ
เอา เฮ้ย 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 เอา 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 สิบ่ซอยเด้อ สิเบิ่ง ให้กำลังใจนะ สู้ๆ เออ นั่นแหละ พอแล้ว ได้ละ
ยายบอกว่า
เออ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
ไป ไป
ไป ลงคุณนาย
ลง ลง
<laughs>
เดี๋ยวโจรจะขึ้นบ้านยาย
แม่น เลย แต่ก่อนหมู่บ้านนี่แหละแบบคนอยู่นะ สมัยแบบ 30-40 ปีที่แล้วแบบคนบ่ค่อยอยู่ป่าเนาะ มันเป็นตาย้านทั้งเสือทั้งโจรทั้งหยังเนาะ งัวควายลักงัวควายนะ ก็มาอยู่บ้านหมู่บ้านนี่แบบ เดี๋ยวพาน้องๆ มาชมบ้านคุณยาย พามาเยี่ยมมายาม ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค
ปิด
บ๊ายบาย เธอต้องมาจัดการความสะอาดให้ยายด้วยนะ นี่ตอนนี้นะครับ จะพาสาวลาวมาดูรถไถครั้งแรกเพิ่นว่า อยู่บ้านเพิ่นบ่มีเลยเพิ่นว่า คือเพิ่นตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเนี่ย รอดูรถไถ
รอดูเลย
โอ้ย
นี่มาแล้วนี่ นี่มาแล้ว
เออ ตอนนี้รถไถสองคันพอดีเพิ่น <coughs> ขับรถผ่านมา
ถ้ามีอันลูกอัน
มาบ่ ลูกน้องบ่
มีลูกน้องมาด้วย
คุณคนเกี่ยวทางคุณ
อยากมีแบบนี้เด้
อยากมีบ่ อยากมีรถหรือว่าอยากมีคนขับแบบนี้ เออ สองอย่างเปล่า เอาสองอย่างเลย เออ
แม่น
โอ้ เอาทั้งคนขับไปนำได้บ่ เพิ่นยังบ่มีคนขับเนาะ ฮะ ถ้าได้แนวนี้สบายเนาะ อยู่บ้านเนาะ
สบายค่ะ สบายค่ะ มาแล้วนี่
และตอนนี้ก็ลุ้น
คือสิคักอยู่บ้านนี่ คือสิสบายเลย
ไถมันเนาะ คักขนาดเนาะ
แม่น
นี่เขาลงเทื่อละสอง คันมันนาหลายก็เจ้าหลาย
แล้วแบบแป๊บเดียวบ่ฮอดชั่วโมงซะ
แม่น
ไถนาอยู่บ้านเถอะเป็นมื้อ
เป็นมื้อบ่
เออ ไถใหญ่ๆ แบบนี้
อ๋อ เออ คือรถมันน้อยเนาะ
แม่น
เห็นบ่
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นะครับ ตอนนี้ก็เป็นไง ตื่นเต้นบ่ หัวยังตื่นเต้นบ่ หรือคักบ่ หรือไง
ตื่นเต้นดี
ตื่นเต้นบ่
โอ้
เฮ็ดยิ้มไหมเนี่ย หันหน้ามายิ้มเนี่ย
มาเบิ่งรถ
โอเค เอาหน้าปกซะหน่อย เออ
จะให้รถสิเหยียบ
นี่
ไปแล้ว ไปแล้ว ก่อนกลับลาวมาเบิ่งรถไถนา
<laughs> เบิ่งรถไถนาเนาะ
เออ บุญตาได้เห็นก่อนหมู่
บ่
เอาเห็นก่อนหมู่แล้วคนลาวมาเห็นอันนี้
บ่ เฮ้ย
แต่ปกติจะเห็นแต่ในอันนั้น
อันในโทรทัศน์บ่ ในคลิปบ่ อ๋อ อันนี้ของจริง
อันนี้ของจริง
อ๋อ
แต่ไม่ได้สัมผัส แต่ก็ดีใจ
อยากสัมผัสอยู่บ่
ทำบ่เป็น
ไปนอนให้เขา <laughs> นอนให้เขาปั่นนะ อันน่ะ ปั๊บ โอ้ย ตอนนี้น้องน้ำเพชรก็มาให้กำลังใจผู้บ่าวรถไถนะครับ ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ได้ละ เอาไหม เอาไหม สู้ๆ เด้อ
เด้อผู้บ่าว
เออ
เขาบ่เลี้ยว
เขาฮอดบ่เลี้ยว โอเค พอใจยัง
นี่เพื่อนเรา
พอใจแล้วบ่
พอใจแล้ว
ไป ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ ฮะ สิเมือ
ทางใด พาลูกหลานมา
สิพาไปขายและแถวนี้แหละ <laughs> พาไปเล่นอยู่เฮือน
อันนั้นเป็นแต่เกิดพุ้นนั่น
ใช่
ย่างปะลิปีปะ
อ๋อ ขาบ่ค่อยอันนั้นบ่
อาศัยมันเฝ้าเฮือน
อันนี้ทุกท่านก็เป็นคลิปประมาณนี้นะครับ พาน้องน้ำเพชร น้องสาย แล้วก็สาวยูนะฮะ มาดูรถไถ เมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่บ้านบ่เคยเห็นพี่น้อง เพิ่นอาจจะ มันมี อาจจะยังมีน้อยเนาะนะครับ เห็นในคงในคลิปเพิ่นก็ไม่อยากเห็นตัวจริงก็เลยจอดรถนะครับ ระหว่างทางจอดรถมาดูเพิ่นไถนานะครับ ว่าถ้าได้แบบนี้อยู่บ้านเพิ่นคือสิคักเพิ่นว่าเนาะ ดีเพิ่นว่า พุ่นไถนา ไปเฮา โอเค เดินทาง ไปเมือแล้ว
ไปกันเด้อ
ไป ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางแล้วนะครับ
กินน้ำกินในเฮือนตาอยู่นี่
รถ
แว่เขารถ บ่ต้องห่วง
เฟอร์รารี่เปิดประทุนนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้ว
ถามพระเอกเพิ่นพุ่นเด้อ
เนี่ยเลย ไป
ให้ร่ำให้รวยด้วย
เช่นกันเด้อ รวยฝ่ายเดียวบ่ได้ ต้องรวยเบิดสอง
บายบายรถไถเนี่ย บายบายรถไถเนี่ย
<laughs> แล้วก็จะผ่านมาส่งงาน
ฮะ ก็